จริงๆ ผมไม่ควรที่จะเปลี่ยนอนาคต แต่ถ้าอนาคตจะเป็นแบบนั้น นี่คือคำพูดของ Future Trunks นะฮะที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้การเดินทางข้ามเวลาจะเป็นเรื่องที่ผิด แต่อนาคตที่โหดร้ายเกินกว่าจะรับไหวแบบนั้น เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงเปลี่ยนมัน Future Trunks นะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในซีรีส์ Dragon Ball เขาเกิดมาในไทม์ไลน์ที่ทุกคนที่เขาห่วงใยเนี่ยจะต้องตายจากไปแทบทุกคน แล้วก็ต้องต่อสู้กับภัยร้ายของโลกแต่เพียงลำพังผู้เดียว ในขณะที่ไทม์ไลน์หลักเรานะฮะโอ้โห มีคู่หูคู่ฮาอย่างโกคูแล้วก็ป๋าเบนะฮะ ที่ว่าบ่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ร่างใหม่บ้างละเดี๋ยวก็ฟิวชั่นบ้างละในไทม์ไลน์ของ Future Trunks นะฮะแค่ถั่วเซียนเนี่ยยังไม่มีเลย มนุษย์แทบสูญพันธุ์เหงาจังเลยสู้คนเดียว หากโกคูแล้วก็เบจิต้าเนี่ยกำลังเล่นเกมนี้ในโหมด Easy นะฮะ Future Trunks เนี่ยก็คือโหมด Ultra Nightmare ดีๆเลยนี่แหละ แต่ก็เพราะว่าแบบนี้แหละฮะ ประสบการณ์ที่เขาได้เจอมาอย่างโชกโชนเนี่ย มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็น the best ของซีรีส์ Dragon Ball สำหรับผมเลย Future Trunks นะฮะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ยุคที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ซึ่งจะต่างจากตัวเขาในเวอร์ชันปัจจุบันที่จะเกิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตั้งแต่เด็กนะฮะ เขาจะอาศัยอยู่กับแม่ของเขาบรูมาในโลกที่หมายเลข สิบเจ็ด สิบแปด ออกอาละวาด มีซุนโกฮัง เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็อาจารย์คนเดียวที่เขาเคยมี แต่ก็ไม่วายหลังจากที่อยู่ฝึกให้กับทรังส์ได้แค่เพียงเล็กน้อยก็โดนฆ่าตายตามคนอื่นๆไปนะฮะ และการตายของซงโกฮังเนี่ยก็จะทำให้ฟิวเจอร์ทรังส์กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าสำเร็จได้ครั้งแรก ด้วยความร้อนวิชาไงก็เลยลองเอาไปทดสอบวิชากับหมายเลข สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็โดนกระทืบปางตายกลับมา พอแผลหายดีแล้วนะฮะ จึงได้ตามรอยแผนเดิมก็คือการใช้ Time Machine เนี่ยกลับไปอดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงมัน และก็ได้ค้นพบว่าพ่อของตนเนี่ยเป็นไอ้ห่วยนะฮะที่ปล่อยทั้งตัวเขาเองในอดีตเนี่ยแล้วก็เมียของตนเนี่ยเกือบตายห่าไป อุตส่าห์แบบวาดภาพในฝันพ่อที่แสนดีไว้เยอะเลยนะฮะ แถมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาอยู่จำใจในห้องกาลเวลากับพ่อสุดที่รักเนี่ยเป็นปีเลยนะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ควรที่จะจบลงด้วยดีแล้วล่ะ แต่หากไม่ติดที่ว่าพ่อสุดรักเนี่ยมันดันบ้าจี้นะ ปล่อยเซลล์ไปดูดหมายเลข สิบแปด นะ เรื่องก็เลยยาวเลย พ่อโดนกระทืบ ส่วนไอ้ร่างกล้ามลูกชิ้นที่ตัวเองคิดว่าเก่งเนี่ย มันก็ดันกลายเป็นร่างกากซะงั้นนะฮะ สุดท้ายเลยได้ฝากความหวังไว้กับโกฮัง แต่ก็เหมือนกับว่าชะตามันจะยังคงเล่นตลกไม่ห่างนะฮะ คือยืนอยู่เฉยๆเนี่ย เซลล์มันก็ยิง Death Beam มาโดนแบบ <laughs> ก็คือแบบอยู่ๆมันก็ยิง Death Beam มาโดนตูเฉยเลยอ่ะ แล้วก็ตายฟรีไปศพหนึ่ง พอกลับไปอนาคตนะฮะ อุตส่าห์ปราบหมายเลข สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ฟิวเจอร์เซลได้สำเร็จแล้วนะฮะ ก็นึกว่าเรื่องมันจะจบ แต่ก็ไม่ใช่ อยู่ๆก็โดนไคโอชินเนี่ยเชิญไปฝึกเพื่อรับมือศึกบาบิดี้ และถึงแม้ว่าจะสามารถห้ามการคืนชีพของจอมมารบูได้สำเร็จนะ แต่ไคโอชินและก็คิบิโตะก็ตายห่าทั้งคู่เลย ส่งผลทำให้เทพทำลายล้างในไทม์ไลน์นั้นน่ะอย่างเบลุสต้องตาย และนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคอมโบความซวยที่ตามมา นั่นก็เพราะว่าในไทม์ไลน์นี้มันไม่มีเทพทำลายล้างแล้วโกคูแบล็กเลยสามารถที่จะทำอะไรตามใจก็ได้เลย เริ่มจากการตายของฟิวเจอร์บลูมานะฮะ ในตอนนั้นทำให้ทรังส์เนี่ยเหลือเพียงไมเท่านั้นและ แถมต้องดันด้นกลับไปขอความช่วยเหลือจากพ่อๆแล้วก็ญาติๆในอดีตอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะฮะทำไมชีวิตตูเนี่ยมันต้องพึ่งแต่คนอื่นจังวะ แถมเรียกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเรียกมาให้แบล็กกระทืบเล่นซะมากกว่า เอาซะรู้สึกผิดเลยลูกนี้ไม่น่าเรียกมาช่วย สุดท้ายโกคูก็เลยจำใจกดปุ่มเรียกเซนโอมาช่วยนะฮะ มาช่วยมันก็ดีอยู่หรอก แต่ดันเล่นลบทุกอย่างในไทม์ไลน์ทรังส์ทิ้งไปหมดเลย ไอ้นี่มันก็เกินไปหน่อยไหม สุดท้ายฟิวเจอร์ทรังส์นะฮะเลยเลือกที่จะ กลับไป อนาคตก่อนช่วงดาบูล่าจะมาถึงนะฮะกับพวกบาบิดี้อย่างเงี้ย แต่นั่นก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องอยู่คู่กับฟิวเจอร์ทรังส์แล้วก็ฟิวเจอร์ไมรวมถึงบลูมาด้วย คืออยู่เป็นแพ็คคู่เลย ชีวิตนี้ก็คือนอกเหนือจากจะต้องเสียไทม์ไลน์ตัวเองแล้วนะฮะยังต้องไปอยู่กับตัวเอง แล้วก็เมียตัวเองอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วย ถ้าหากไม่ใช่ทรังส์เนี่ยเขาคงจะทนไม่ได้หรอก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชีวิตเหมือนโดนผู้กำกับมันกลั่นแกล้งขนาดนี้ ทั้งหมดสำหรับ Future Trunks ในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะ เอาจริงๆผมดีใจมากนะฮะ กับการที่เราได้เห็นตัวละครโปรดของเรากลับมาโลดแล่นบนจออีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าบทมันอาจจะไม่ค่อยได้ดีมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ดีใจแหละ เพราะว่าครั้งล่าสุดตอนที่เราได้เจอกับเขาเนี่ยก็คือช่วงเซลล์เกมใช่ไหมล่ะฮะ แล้วเราก็แล้วเขาก็กลับไปเหมือนกับว่าทำอะไรทุกอย่างแล้วมันจบไปแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เจอ Future Trunks อีก แต่การได้ปรากฏตัวออกมาให้ผมได้เห็นแบบนี้อีก ผมบอกตามตรงว่าดีใจมาก ถึงบทจะค่อนข้างกาก แล้วก็มาเสริมความดราม่า แล้วก็บทให้มันดูอนาถามากกว่าเดิมก็เหอะ ลองคิดภาพดูสิฮะว่าในช่วงสุดท้ายเนี่ยไม่มีไทม์ไลน์ตัวเองให้กลับไปแล้วอ่ะ ต้องกลับไปก่อนอดีตก่อนหน้านั้นก่อนช่วงดาบูล่าจะมาเพื่อที่จะได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็เมียตัวเองอีกคนนึงเป็นแพ็คคู่ โอ้โห เรียกได้ว่าเสียสละมากจริงๆจะอยู่ที่ไทม์ไลน์หลักก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องกลับก็ได้ แต่ว่ามันเป็นตัวเลือกของ Future Trunks เขาอะนะ บทมันให้อนาถก็ต้องอยู่อนาถต่อไป แต่ยังไงเขาก็จะเป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดในซีรีส์นี้ตลอดกาลนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ